เรียนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ทางฝ่ายบริหารนะคะ มีเรื่องที่จะ ชี้แจงแล้วก็ตอบข้อซักถามข้อสงสัยของทางผู้ปกครอง แล้วก็ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ เรื่องที่1นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสอบปลายภาคเรียนนะคะ ภาคเรียนที่1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ เรื่องของการสอบการเก็บคะแนนต่างๆนะคะ ที่เราได้ เรียนมานะคะ ขอเรียนชี้แจงว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเพียงกระบวนการหนึ่งของการวัดผลประเมินผลเท่านั้นนะคะ โรงเรียนหรือว่าคุณครูผู้สอนเองนะคะ ไม่ได้ใช้คะแนนที่สอบมาเป็นเกณฑ์การตัดสินนะคะ ผลการเรียนของนักเรียนทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ทางโรงเรียนเองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมผู้ปกครอง ของนักเรียนได้นะคะ ในการที่จะทำแบบทดสอบให้กับบุตรหลาน หรือแม้แต่การทำงานแทนบุตรหลานมาส่งให้กับคุณครูนะคะ ฉะนั้นแล้วในการส่งงานคุณครูเองที่ตรวจงานของนักเรียนก็ยังพบว่าในบางรายนะคะ ในบางคนนะคะ ก็ยังเป็นลายมือของผู้ปกครองนะคะ ที่เขียนมาส่งแทนบุตรหลาน ก็อาจจะเนื่องด้วยว่ากลัวว่าบุตรหลานของท่านจะไม่มีคะแนน ไม่มีงานมาส่งคุณครูนะคะ ในส่วนนี้ ก็โรงเรียนก็ต้องขอชี้แจงว่าในการที่จะตัดสินผลการเรียน เราคงยังต้องใช้หลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ใบงานแบบฝึกหัด การทดสอบต่างๆนะคะ หรือว่าการส่งงานให้กับคุณครูในหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทางไลน์ การอัดคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะ สบายใจได้ว่าที่ผู้ปกครองเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนอย่างเดียวนะคะ เผื่อบุตรหลานบางคนอาจจะทำคะแนนได้น้อย หรือบุตรหลานบางคนที่ผู้ปกครองเป็นห่วงว่าอาจจะมีใครทำให้หรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่านักเรียนไม่ได้มาสอบเอง ตรงนี้นะคะ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการสอบหรือแม้แก่การสอบเก็บคะแนนต่างๆนะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการวัดผลประเมินผลเท่านั้นนะคะ แล้วในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ ทางโรงเรียนแล้วก็ทางฝ่ายวิชาการเองยังไม่ตัดสินผลการเรียนของนักเรียนนะคะ เพราะยังมีนักเรียนบางกลุ่มนะคะที่หลุดออกจากระบบไป คือทางโรงเรียนไม่สามารถที่จะติดตามนักเรียนได้ หรือนักเรียนเองก็ยังไม่สามารถที่จะมาติดตามงานกับโรงเรียนได้นะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าในกลุ่มไลน์ครูประจำชั้นก็พยายามตาม ครูประจำวิชาก็พยายามตาม ฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้นะคะ ก็ยังเป็นกลุ่มที่โรงเรียนก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ ฉะนั้นแล้ว เมื่อเปิดภาคเรียนที่ 2 มานะคะ 2/2564 ทางโรงเรียนก็จะได้ ดู พัฒนาการของนักเรียนเป็นส่วนประกอบนะคะ ในการที่จะ วัดผลประเมินผลนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดนะคะ ที่ เรียนรู้และทำแบบทดสอบเองนะคะ ทางเรียนก็ขอชื่นชมและให้กำลังใจนะคะ ในการปรับตัวปรับสภาพตามสถานการณ์นะคะ เพื่อให้เรียนรู้ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้นะคะ ก็คือสถานการณ์โควิด-19 นี้นะคะ และผู้ปกครองนะคะ นักเรียนที่มีความกังวลในเรื่องของการสอบเก็บคะแนนของ Google Form หรือแม้แต่ 5 รายวิชาหลักที่ทางโรงเรียน ได้แจ้งไปว่าจะให้นักเรียนนำไปสอบที่บ้านนะคะ ว่าจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน มีความยุติธรรมแค่ไหนนะคะ กับผลคะแนนครั้งนี้ ก็ต้องเรียนขอชี้แจงว่าในการสอบ 5 รายวิชานี้นะคะ ครั้งแรกโรงเรียนตั้งใจที่จะให้นักเรียนมาสอบที่โรงเรียนนะคะ แต่ทางต้นสังกัดของเราเองนะคะ เมื่อนักเรียนจะมาสอบที่โรงเรียน นักเรียนทุกคนจะต้องผ่านการตรวจ ATK นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนมองว่าจะเป็นปัญหาให้กับผู้ปกครองนะคะ จะเป็นภาระให้กับผู้ปกครอง และก็ยังห่วงในเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ และในวันนี้นะคะ วันที่ 7 ตุลาคม 2564 โรงเรียนมีประกาศออกไปนะคะ ที่ให้ผู้ปกครองงดมาส่ง รับ แบบฝึกหัดหรืองานที่โรงเรียน หรือแม้แต่การเลื่อนสอบไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ ก็มีสาเหตุเนื่องจากว่าคุณครูบุคลากรในโรงเรียนของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะ ในการติดเชื้อโควิด-19 นะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ ทางโรงเรียนจึงจำเป็นที่จะต้องเลื่อนการสอบ การส่งงานหรือการมารับงานออกไปก่อนนะคะ จนกว่า จะมีความมั่นใจว่าคุณครูทุกคนนะคะ ในโรงเรียนเทศบาล 2 ชำนาญอนุเคราะห์ของเรานะคะ และบริเวณโรงเรียนของเราปลอดจากเชื้อโควิด-19 จริงๆนะคะ ถึงจะ มีประกาศให้ผู้ปกครองนะคะ กลับมา เอาแบบทดสอบหรือว่ากลับมาเอา ใบงานหรือกลับมาเอาแบบทดสอบของนักเรียนหรือแบบฝึกหัดของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งทางโรงเรียนจะแจ้งไปให้กับผู้ปกครองได้รับทราบนะคะสุดท้ายนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ วิชาการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะ ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะไม่ต้องเครียดกับความรู้เรื่องของวิชาการมากนักนะคะเรื่องของผลการสอบเรื่องของผลการเก็บคะแนนทางครูผู้สอนนะคะแล้วก็ทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียนนะคะแม้แต่ทางต้นสังกัดของเราเองนะคะก็เข้าใจในคุณภาพการศึกษาในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้นะคะสถานการณ์โควิดนี้นะคะ สิ่งที่ทำได้นะคะก็คือขอให้ผู้ปกครองนะคะช่วยกำชับบุตรหลานให้ส่งงานนะคะติดตามงานนะคะเนื่องจากว่าเนื้องานหรือภาระงานนะคะเป็นส่วนที่จะทำให้การวัดผลประเมินผลสมบูรณ์มากที่สุดนะคะเพราะว่าในภาคเรียนที่ 1/2564 นี้นะคะเราใช้คะแนนใบงานคะแนนแบบฝึกหัดคะแนนสอบย่อยนะคะเก็บ80คะแนนนะคะส่วนคะแนนสอบปลายภาคนั้นก็สอบเพียง20คะแนนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูบริบทองค์รวมผลคะแนนการสอบของนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็การประเมินนักเรียน เป็นรายบุคคลนะคะประเมินตามพัฒนาการตามสภาพจริงด้วยหลายๆอย่างนะคะที่เราจะต้องใช้มาประกอบในการ วัดผลประเมินผลในครั้งนี้นะคะเราจะไม่ใช้คะแนนเพียงอย่างเดียวหรือเราจะไม่ได้ใช้ใบงานเพียงอย่างเดียวนะคะเพราะว่าอย่างที่นำเรียนแจ้งให้ทราบในเบื้องต้นว่าทางโรงเรียนเองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมนะคะให้ผู้ปกครอง ไม่ทำงานให้บุตรหลานหรือไม่สอบแทนบุตรหลานนะคะเพราะในส่วนที่โรงเรียนได้ตรวจเช็คหรือตรวจสอบมานะคะก็ยังมีการสอบในห้วงเวลา 4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยนะคะซึ่งความเป็นไปได้นักเรียนก็ไม่น่าจะสอบเองนะคะตรงนี้ก็เลยเราก็ไม่ยึดเป็นคะแนน 100% นะคะให้ผู้ปกครองที่ มีความตั้งใจหรือนักเรียนที่มีความตั้งใจให้สบายใจในตรงนี้นะคะว่าโรงเรียนได้ใช้ หลายอย่างนะคะประกอบ การวัดผลประเมินผลในครั้งนี้ค่ะสำหรับในส่วนของเรื่องวิชาการนะคะก็วันนี้มีเรื่องที่จะ ชี้แจงนะคะแล้วก็ ตอบข้อสงสัยข้อซักถามให้กับผู้ปกครองเพียงเท่านี้นะคะหาก มีข้อสงสัยอื่นใดนะคะสอบถามตรงยังกับผู้บริหารหรือคุณครูประจำวิชานะคะจะสะดวกที่สุดนะคะหากผู้ปกครองหรือนักเรียนมีข้อสงสัยในเรื่องของงานในเรื่องของข้อสอบนะคะก็ ติดต่อกับคุณครูโดยตรงนะคะจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากที่สุดหรือจะสะท้อนมายังฝ่ายบริหารก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ